ดูแล้วไม่ action เลย
ถ่ายวิดีโอเปล่า
action ไม่สวยว่ะตกปลาเนาะ
ฮะ
คลิป
มือใหม่มือใหม่
ไอ้กระเป๋าวางดิหาไม่ได้มันมีปืนเดี๋ยวปืนมันลั่น
ครับ
กระเป๋ามี
คงมีปืนลั่น
หมายแรก
เออพกปืนมาเลย
ไปไข่ตัวเองเลย
หมายแรกครับหมายแรกไม้แรกไตนนท์นะครับ ทำงานแล้วครับ
ขึ้นมาไปเลย
เกือบปล่อยครับตัวแรกเกือบปล่อยแล้ว
หย่อนหย่อนมันหลุดออกมาได้
ถึงเวลาตายมัน
ดู ไซส์นะครับ
ได้มันไม่ใช่น้ำเช้าเป็นน้ำเช้ากินดี
ตอนนี้ตะขอเตรียมมา2 อันฮะตะขอ
น้ำเช้ากินดีนะ
กลัวไม่ขึ้นครับ
น่าจะฉลามวาฬ
ถ้ามันน้ำมันอ่อนอย่างเงี้ยแล้วเป็นปีหน้าแล้วตัวสวยเลย
เดี๋ยวซ้ายหน่อยนะครับเดี๋ยวเป็นก้อนอยู่ข้างในนะครับ
ตัวใหญ่ดีเนี่ย อัดโค้งเลย
ซ้าย
ไม่ร่อนนะถ้าร่อนจะเป็นฝาหม้อ
เต่าทะเล
ต่อเลย
ฮะเสียงจากฝั่งนู้นบอกเต่าทะเลนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับตัวนี้กดซะ
โอ้ยถ่ายวิดีโอด้วยโอ้โหเราเปิดแอร์โฟเลยโอ้โหไม่ไหวเว้ย
งัด ออกไม่ได้เลยครับ
ร้อนเหลือเกิน
เปิดแอร์เลยใช่ไหม
ไม่แอบเปิดแอร์โฟเลยไม่ไหวแล้ว
ไอเด็กจะขอแม่ก็ขอรู้นะ เคยนะไม้น่ะ
เคย
โอ้ยตัวใหญ่
เคยไว้
อังเกยครับลอยมาแล้วครับ
ออกมาแล้วครับ
ป่องแล้วเรียบร้อยเกี่ยวเงือกเกี่ยวเงือก เกี่ยวเนื้อหมด
แทงถึงตายนะ
ว้าว
หมดแล้ว
เอาสิ
เฮ้ย
ได้ครับ
มึงยังไงเอาเกียร์ เกี่ยวเลยตรงไหนก็ได้แหมมันจะเท่าไหร่ใช่วะ เออเกี่ยวเลย หลุดน้ำไปให้ โดดน้ำได้
เกี่ยวไม่โดนครับ ปลาลอยแล้วครับตอนนี้
เอาวะ
โอ้ตายแล้วกู เออ ตะขอไม่ดีตะขออย่างนั้นไปเกี่ยวได้ไงน่ะ นั่นตะขอดูตะขอน่ะ
ขึ้นมาแล้วครับ
ใครเรืออัดเหรอใครเรืออัดป่ะ อะไรพี่ถือป้าหน่อยครับพี่ป้าหน่อย
ดูไซส์ครับดูไซส์ครับ
ไป
สวยเอาน้อยอ่ะ
บอกแล้วมันได้ปลาพวง
ไอ้ถ่ายรูปไหม
ที่ตะกัวลูกแม่
เคยสวยว่ะ
จับโชว์หุ่นนิดนึง
นะ
ไอ้
หัวหลังกัน
นี่ไง
ถ่ายหน่อย
มาเดี๋ยวจัดให้
เอา เกี่ยวไว้เนี่ย ผมเกี่ยวอยู่
กิปเปอร์กินมา
ไปเรืออัดมีป่ะ
ไอ้น้อยเอาถือ
แล้วอย่าให้นนท์แผงลิ้น มาเนี่ย
ไอเรืออัด
จับตรงนี้จับตรงนี้อย่าจับตัวล็อกเดี๋ยวมันเดี๋ยวหลุด
เอาตรงคันเนี่ยตรงคันเนี่ย เอาตรงคันเนี่ยมาตรงคันเนี่ยมาตรงคันเนี่ยมาคันเนี่ย
มาขยับมา ครับ ดูไซส์ปลาครับ ดูขนาดนะครับ ดูขนาดไม่เล็กนะครับ หมายแรกตัวแรก
ขอถ่ายหน่อยแหม หนึ่งยกปลานิดนึงยกปลานิดนึงหนึ่งสองยืนนิดนึงยืนนิดนึง หนึ่งสองสามสวย
โอ้โห แล้วไต่ถ่ายส่งไลน์มาให้หน่อยนะ